สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมารีวิว การนำเทปน้ำพุ่งมาใช้ใน แปลงถั่วฝักยาวของผมนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยนะครับทำไมต้อง ใส่เทปน้ำพุ่งนะครับคนส่วนมากเขาจะใส่เป็น เทปน้ำหยดนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็1ม้วนมันได้กี่เม็ดนะครับ และ ขนาดมันกี่นิ้วกี่เซนนะครับผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับเทปน้ำพุ่งนะครับผมได้แกะ พลาสติกและฉลากมันออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวนะคลิปนี้เพื่อที่จะได้ทุกคน รู้ข้อมูลมันนะครับ บางทีอาจจะนำไปใช้ อยากจะนำไปใช้นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นพวก เทปน้ำพุ่งนี่นะครับเขาจะใช้กับพวก ปลูกผักนะครับ ที่ มันกระจายออกห่างๆนะครับ มันก็จะกระจายออกทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเป็นพวก ปลูกถั่วแตงต่างๆนี่นะครับเขาก็จะใช้เป็นน้ำหยดนะครับ มาดูนะครับทำไมผมถึงนำมาใช้ตัวนี้นะครับเอาข้อมูลเขาก่อนนะครับ เทปน้ำพุ่งตัวนี้นะครับ ขนาดของผมที่นำมาใช้นะครับ เป็น1นิ้วนะครับเนี่ยนะครับ1นิ้วความโตของมัน1นิ้วนะครับ เทปน้ำพุ่งมันก็มีหลายขนาดนะครับมี1นิ้ว6หุน แล้วแต่เราจะนำมาใช้นะครับ ที่ผมนำมาใช้ในม้วนนี้นะครับก็เป็น1นิ้วนะครับ ความยาวนะครับต่อม้วนนะครับ200 เมตรนะครับ เทปน้ำพุ่งตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ถ้าซื้อใน Lazada นะครับ อยู่ที่340 ถึง 50 บาทนะครับ แต่ถ้ามาซื้อร้านไทย ร้านวัสดุต่างๆตามบ้านเราก็อาจจะแพงหน่อยนะครับอาจจะ500หรือว่า 400-500 บาทนะครับ แต่ถ้าเราซื้อใน Lazada ก็จะได้ราคาถูกนะครับ ระยะห่างของรูนะครับ ระยะห่างของรูประมาณ25 เซนนะครับ 25-30 เซนนะครับอันนี้คือ ข้อมูลของเขานะครับ ตัวนี้เขาจะเป็น น้ำพุ่งเนี่ยมันก็จะมีออก กระจายทั้งสองข้างก็มีบางทีก็ออกจะเป็นแนวๆก็มีนะครับ ก็แล้วแต่เราจะนำมาใช้นะครับ มาดูข้อดีของเขานะครับข้อดี ของเทปน้ำพุ่งนะครับที่ผมได้นำมาใช้นะครับ ก็คือทำให้เรา ให้น้ำ พืชของเราเนี่ยคือถั่วของเราเนี่ยนะครับ เต็มไวนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ เพราะว่าเทปน้ำพุ่งมันเวลาน้ำที่เขาออกเนี่ยเขาออกเป็นกระจายเลยนะครับ เหมาะสำหรับ ถ้าเราคลุมผ้าอย่างนี้นะครับ เราก็เปิดได้เต็มที่เลยนะครับเขาจะไม่กระเด็นไปไหนแล้ว น้ำก็จะเต็มเร็วนะครับ ใช้เวลาของผมนี่ใช้เวลาครึ่งไร่นะครับที่ผมทำอยู่นี่นะครับ ครึ่งไร่นี่ผมให้อยู่สองโซนเนาะแบ่งออกเป็น2โซนก็เพื่อที่จะให้น้ำมันทั่วถึง โซนละ30นาทีนะครับครึ่งไร่ก็1ชั่วโมงจบเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้ เทปน้ำพุ่งนะครับ อีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือหนึ่งการประหยัดน้ำมันแน่นอนครับเพราะว่า เรา ใช้ปั๊มขับมานะครับโดยการใช้ ปั๊ม ก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ คูโบต้าขับมานะครับเครื่องคูโบต้ารถไถเดินตามขับมา ก็จะช่วยการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่า ระยะในการให้น้ำมันแค่1ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหยดนะครับเราอาจจะให้นานกว่านั้นนะครับเพราะว่าน้ำหยดเขาก็ ถ้าเป็นน้ำหยดเขาก็ค่อยๆหยดหยดหยดออกมานะครับการใช้เวลาในการที่จะ ทำให้มันเต็มไวนะครับให้พืชได้รับน้ำไวก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ เมื่อใช้เวลานะครับก็จะทำให้การ เดินเครื่องนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกันก็จะ กินน้ำมันไปด้วยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกครับนี่คือข้อดี2ข้อแล้วนะครับ ที่ผมนำมาใช้นะครับ และความทนทานของเขานะครับ ความทนทานของน้ำพุ่งนี่ครับเทปน้ำพุ่งเนี่ยครับไม่ว่าน้ำหยดน้ำพุ่งนี้ ก็น่าจะมีความทนทานพอๆกันพอใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เราก็ มารีวิวนะครับ ขนาดและก็ความยาวราคา และก็การนำมาใช้ใน ผลผลิตของเรานะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ในการที่เรานำเทปน้ำพุ่งมาใช้นะครับ ผมก็จะได้ บอกวิธีการใส่ด้วยนะครับวันนี้นะครับมารีวิวแล้วก็จะบอกวิธีการใส่ เทปน้ำพุ่งเข้ากับ วาล์วนะครับวาล์วสำหรับการปิดเปิดน้ำนะครับ วิธีใส่นะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ วิธีใส่ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ การใส่ มันจะอยู่ทางนี้นะครับรูของเขานะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ไม่มีรูนะครับแล้วแต่ใครจะใส่นะครับว่าเราจะใส่ เอารูลงหรือว่าหงายขึ้นนะครับ ก็ให้คิดดูว่าเราในช่วงที่เราปลูกนี่เรา อยู่ในช่วงไหนนะครับถ้าเกิดว่าต้นพืชของเรายังเล็กๆอยู่นะครับเราก็สมควรที่จะ คว่ำรูมันลงนะครับ เพราะว่าพืชเล็กๆใบเขาหรือรากเขายังไม่ไปไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพืชของเราโตถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นปลูกแตงปลูกอะไรนี่ครับหรือฟักทองนี่ครับ เราก็หงายขึ้นได้ครับเพราะมันก็จะกระจายออกนะครับ นี่ขนาด1 นิ้วนะครับวิธีใส่นะครับทุกคน ตัวนี้ผมจะคว่ำลงก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้ รูยังเล็กอยู่นะครับต้นไม้เรายังไม่ได้ ปลูกต้นไม้นะครับจะลองน้ำก่อนนะครับ ก็จะยัดเข้าไปนี้นะครับใส่เข้าไปในนี้นะครับมันใหญ่กว่าวาล์วใช่ไหม เราก็พับเข้ามานิดหนึ่งนะครับทุกคน พับเข้ามาก็ดันเข้าไปครับ ใส่เข้าไปนะครับ วาล์วตัวนี้นะครับถ้าหมุนซ้ายก็จะออก หมุนขวาเนี่ยหมุนเข้าเลยครับผม เข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะดึงท่อไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะดึง สายออกมานะครับ ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ การรีวิว เทปน้ำพุ่งนะครับ บอกทั้งขนาดและราคาความยาวแล้วก็วิธีใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีสาระให้กับทุกคน ที่เข้ามารับชมนะครับเผื่อมีใครอยากจะ เอาไปใช้นะครับนำไปใช้แบบผมนะครับ ก็คงจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม